Lumpy Skin Disease นะครับเป็นโรคเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับแมลงเป็น carrier ยุงเหลือบไรลิ้นตัวนี้เป็น carrier ไปตอมแผลที่มันเกิดแตกขึ้นมาของจุด lumpy skin ก็จะกระจายไปยังตัวอื่นนะครับเราควบคุมได้ยังไงถ้าเป็นแล้วเราต้องรักษาการรักษาคือการควบคุมโดยวิธีหนึ่งนะครับอาการไข้สูงเยื่อบุเยื่อตาอักเสบเนื้อถูกทำลายน้ำนมลดนะครับแล้วก็ติดต่อทางสัมผัสอะไรพวกนี้นะครับยาที่มีอยู่ด้วยกันที่ยาที่ให้ที่ในการรักษานะครับอันนี้คือการรักษาไม่ใช่วัคซีนนะครับการรักษาคือการลดการโรคได้เฉียบพลันนะครับก็หนึ่งก็มียาเข็มที่หนึ่งเข็มที่หนึ่งจะเขียนว่าเขียนฉีดว่าเข็มว่าเข้าใต้ผิวหนังก็ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง แล้วอีก3เข็มอีก3เข็มก็ฉีดเข้ากล้ามนะครับแล้วก็ยาที่เป็นผงในผสมกับน้ำกลั่นเต็มขวดคือ10 ซีซีถ้าโคน้ำหนักตัวทั้ง300โลขึ้นไปให้ฉีดครั้งเดียวนะครับทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าถ้าโคน้ำหนักต่ำกว่า300โลนะครับให้ฉีดครึ่งเข็มยาทุกอย่างก็ต้องแบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งนะครับและการ control แมลงได้ก็คือตัวนี้ครับไซเปอร์เมตริน 35% เท่านั้น1ฝาผสมกับน้ำ1ลิตรพ่นตามคอกเพราะว่ามันก็ได้ไม่ติดต่อไปยังตัวอื่นอาทิตย์2อาทิตย์พ่นครั้งก็ได้นี่จะลดปัญหาได้เยอะและตุ่มหนองที่แตกกระจายให้เอายาสีม่วงตัวเนี้ยมันจะมีพวกยาฆ่าแมลงด้วยพ่นทีเดียวก็น่าจะหายเพราะนั้น lumpy skin ถ้าใช้จนถูกหลักนะฉีดครั้งเดียวหายเลยนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องโรคแทรกซ้อนมีไข้ข้อบวมก็ซ้ำอีกทีนะครับซ้ำก็ได้ใช้ยาตัวอื่นซ้ำก็ได้แต่ตัวนี้ถ้าฉีดครั้งเดียวก็พอนะครับครับขอบคุณครับ